รียนพี่น้องประชาชนฮะที่ผมทำมือนี่คือคำว่าโอกาสใหม่ เป็นภาษาที่พี่น้องที่มีคนพิการนะครับที่ทางหูเนี่ยเขาต้องได้รับทราบก็หมายความว่านโยบายของพรรคโอกาสใหม่ เพื่อโอกาสคนไทยทุกคนเนี่ยเรามองเรื่องของรัฐสวัสดิการ โอกาสของสวัสดิการทุกอย่าง ท่านรู้ไหมว่าเรามีการตกหล่นผู้ที่รับสวัสดิการเนี่ยมากกว่าหลายล้านคนนะครับซึ่งพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเราจะไปเติมเต็มส่วนตรงนี้ให้ครบถ้วนทั้งหมด เราจะเปลี่ยนคำว่าสงเคราะห์เป็นสิทธิท่านต้องได้ทุกคน นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับเรื่องของโอกาสใหม่คือโอกาสสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มีหลายพรรคพูดแล้วครับเรื่องเศรษฐกิจทุกคนก็กลับไปที่หนี้ เรามีหนี้ครัวเรือน หนี้ส่วนตัวอะไรเยอะไปหมดนะครับนโยบายของเราคือหนึ่งแช่แข็งหนี้ก่อนเลย หยุดก่อน3 ปี 2 ปี 3 ปีจัดเป็นระบบหนี้อะไรบ้างหยุดก่อน แล้วก็มาเพิ่ม รายได้ให้พี่น้องประชาชนลดรายจ่าย ค่าไฟ เราทำได้ต่ำกว่า3 บาทอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับค่าไฟฟรี500 บาทให้พี่น้องประชาชนทุกคน ระบบสาธารณูปโภคต้องลดลงให้พี่น้องประชาชนทุกคนนี่คือสิ่งที่เราทำเพราะเราคือการบริหารนำการเมือง เพราะพรรคเราเนี่ยมาจากคนที่มีความรู้เรื่องการทำงานเรื่องระบบราชการ เรื่องที่3ที่มีปัญหาทุกวันนี้คือเรื่องภัยพิบัติที่เกิดจากภัยธรรมชาติที่เราเรียกว่าโลกร้อนโลกร้อน ประเทศไทยอยู่บนการที่ตั้งอยู่เส้นโดยรอบเนี่ย 3,000 กว่ากิโลเมตรติดทะเลทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของ ธรรมชาติเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดหนึ่งในต้นๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเรามีนโยบายในการที่จะลดแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติเรื่อง PM 2.5 น้ำแล้งน้ำท่วม พวกเราเข้าไป เราทำทันทีเราต้องมีเวลาเราไม่ต้องอธิบายครับเพราะเรารู้แล้วอยู่รู้ว่าปัญหาทั้งหมดของประเทศมันมีเยอะมาก ไม่ต้องรอการทำงานพวกเราพร้อมทำงานตั้งแต่เมื่อวานในการทำงานเพราะเราคือการบริหารนำการเมืองนะครับเรื่องที่4เรื่องสังคมอันนี้เยอะมากเรื่องสแกมเมอร์เรื่องยาเสพติดเรื่องความไม่เท่าเทียมกันจนถึงเรื่องของการที่แนวเขตที่ดินของพี่น้องประชาชนที่มีการซ้ำซ้อนกันเยอะแยะหมด เรามีการจัดทำวันแมปแล้วนะตั้งแต่รัฐบาลแล้วแต่ช้า ถ้าเราเข้าไปเราจะทำให้เสร็จภายใน 3-6 เดือนให้พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาที่ดินให้จบสิ้นทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เราต้องดำเนินการนะครับเรื่องของสแกมเมอร์จัดการให้หมด 100% ตัดวงจรตัดเงินตัด เครื่องมือต่างๆสุดท้ายตัดหัวพวกสแกมเมอร์เรื่องอธิปไตยก็เรื่องความสำคัญครับพรรคเราเป็นพรรคที่รวบรวมทั้งส่วนราชการส่วนเอกชนภาคธุรกิจต่างๆเรายืนยันนะครับว่าเรา จะป้องกันประเทศอย่างดีสุดเพราะฉะนั้น เลือกโอกาสใหม่ มีเราไม่มีมืดมีแต่ความ สว่าง สะดวกสบาย มีแต่ความสะอาดสุดท้าย เลือกเราประเทศชาติจะสงบขอบคุณครับ
เริ่มครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์เอนะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็เกิด ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เพราะเครนถล่มนะมันหลายเรื่องที่เราเห็นนะก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บซึ่งผมคิดว่า ถ้าเรามีครอบครัวเราคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เป็นความสูญเสียซึ่งไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเดินทางไปไหนแล้วก็อะไรมาใส่ตุ๊บมาแล้วมีความตายอันนี้ก็คือต้องแสดงความเสียใจอย่างมากแล้วก็ ภาครัฐต้องไปดูแลผู้ที่ทั้ง บาดเจ็บและ เสียชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับรวมถึงสภาพจิตใจด้วย เรื่องเครนถล่มเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันชี้เห็นถึงความเปราะบางของระบบราชการ และความเปราะบางของการทำงานของไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐที่ร่วมกัน พรรคโอกาสใหม่เนี่ยเราต้องปฏิรูประบบราชการอย่างเร่งด่วนนะครับผมเรียนว่าตั้งแต่เริ่มต้นของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงนะครับทำไมบริษัทนี้ถึงได้ตรงนั้นตรงนี้ที่มันเป็นการที่เขียนกฎหมายขึ้นมา แต่เวลาทำงานแล้วเนี่ยโอเคระเบียบกฎหมายถูกต้องหมดแต่เวลาทำงานเคยมีการตรวจไหมตรวจตามไหมติดตามไหม ปกติการทำงานขนาดใหญ่เนี่ยเขาคงไม่เอาเรียกว่าการขนส่งพี่น้องประชาชนไปใกล้ๆมันต้องแยกให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่า ทำตรงนี้รถก็ต้องผ่านไปผ่านมาแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุขึ้นได้ตลอดเวลาซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุต้องยอมรับอันนี้เป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เอพูดเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไร ครับเราต้องเร่งแก้ให้เต็มที่แต่สุดท้ายสุดมันคือดูที่เรื่องจิตสำนึกของคนในการทำงาน ท่านผมไปเคยเห็นโครงการที่ประมูลแล้วมันท่อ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 นมาต่อกันเหมือนกับคนทำงานเนี่ยฮะ ทำไมไม่ทำงานให้เสร็จทั้งหมดเลยแต่ก็มาดูเป็นท่อนท่อนนี่ต้องไปดูข้อกฎหมายนะเหตุผลเพราะอะไร เราต้องการผู้รับเหมาที่เยอะขนาดนี้ไหมแต่ขณะเดียวกันมันมีความต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับโอเคการทำงานโครงการขนาดใหญ่มันต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรื่อง EA ผมก็ผ่านตรงนี้มาแล้วเห็นหมด นะเราก็ต้องดูทั้งหมดแล้วมันเขียนกฎหมายมันเขียนรัดกุมหมดทุกอย่างทำ1 2 3 4 5แต่เวลาทำจริงๆเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยได้ตรวจสอบติดตามไหมทุกอย่างตรวจติดตามอันนี้คือสิ่งที่มันจะเป็นปัญหาขึ้นผมคิดว่าอีกหลายโครงการนะเพราะฉะนั้นภาครัฐต้องเข้าลงไปดูอย่างโดยเร็วที่สุด ขณะเดียวกันนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่จะกระทบอย่างมากก็คือว่า คนที่มองมาประเทศไทยเนี่ย เขาจะมองเห็นความที่มันมีปัญหา ตั้งแต่ตึกถล่มนะขออนุญาตตึกถล่มเครนถล่มอะไรต่างๆมันแสดงถึงความไม่เอาใจใส่ของ พวกเรา เพราะฉะนั้นผมคิดว่านักการเมืองทั้งหมดที่เข้าไปเนี่ย ผมจะได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่จะได้คือประเทศไทยต้องได้ต้องเดินไปข้างหน้าได้ เราต้องช่วยกันท่านจะพรรคใหญ่พรรคเล็กผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ขอให้กลับมาดูว่าคนที่ลำบากที่สุดคือพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องของเครนถล่มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่เรียกว่าวัวหายล้อมคอกนะไม่มีละคอกแล้วล่ะเป็นสิ่งที่เราต้องทำโอกาสใหม่เบอร์44ทำได้ครับ เรื่องที่มันใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากสุดคือเรื่องของ PM 2.5
โอ้โห
ครับ
ไม่ต้องรอบอร์ดเลยนะครับ PM 2.5 เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังยกเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ครับ ครับ
รักชอบพรรคที่เพิ่งพูดหรือมีพรรคที่อยู่ในใจสแกน QR บนหน้าจอก่อนในแต่ละรอบจะพยายามเรียกเพื่อให้ได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น แล้วเดี๋ยวหลังจากยกนี้เสร็จพอเราเบรกมาแต่ละพรรคการเมืองจะไล่จากหมายเลขมากไปหาน้อยและเย็บจบสุดท้ายกับประเด็นที่อยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าณตอนนี้180 นาทีของ180 วินาทีของแต่ละพรรคขอเวลาครับ PM 2.5 ท่านปลัดเชิญครับ
ครับก็พี่น้องประชาชนครับนโยบายที่สำคัญของพรรคโอกาสใหม่ ก็คือการแก้ปัญหาเรื่องของ อันตรายหรือภัยอันตรายที่เกิดจากเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ว่า PM 2.5 เนี่ยเป็นปัญหาที่ เราประสบปัญหาอยู่ทุกปีผมเรียนให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่4ฤดูนะ ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแล้วก็ฤดูฝุ่น ซึ่งผมเป็นคนพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ผมเป็นอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ เราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ถามว่าจะแก้ปัญหายังไง เราต้องเอาข้อเท็จจริงก่อนว่าวันนี้ปัญหาของฝุ่นเนี่ยมันเกิดจากเครื่องยนต์ที่สันดาป โดยเฉพาะในเขตกทมเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่มีปัญหามากแค่รถยนต์ที่ อยู่ในท้องถนนเนี่ย วันนี้นะครับมันก็ปริ่มๆเรื่องของ35 ไมโครกรัม ก็ปริ่มแล้วถ้าเกิดมี การพัดมาจากประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ทำให้ ค่าของ 2.5 สูงขึ้น แล้วประกอบกับอากาศที่กดเข้ามาจากประเทศจีนทั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องจากอากาศหนาวกดเข้ามา วันสองวันนี้ก็โฟลว์มานิดนึงก็ดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุด ไอ้จุดฮอตสปอตเนี่ยมันดันอยู่ประเทศกัมพูชานี่มีปัญหาสิยังพัดฝุ่นมาบ้านเราอีกมันยุ่งจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลทั้งหมดคือสมัยก่อนที่ผมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เราก็มีการสั่งห้ามแล้วล่ะว่าเราจะไม่ซื้อ ไอ้วัสดุที่เป็นทางการเกษตรที่มีจากการเผา นี่คือสิ่งที่เราใช้เรียกว่าการแก้ปัญหาเรื่อง transboundary เรื่องของ หมอกควันข้ามแดนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ วันนี้นโยบายหนึ่งที่เราต้องดำเนินการคือหนึ่ง เราจะต้อง ใช้รถ EV ในกทม ทำมันยังไงครับรถราชการเนี่ยต้องเป็น EV ทั้งหมด เราเคยเริ่มต้นไปแล้วนะครับตอนสมัยผมอยู่กระทรวงทรัพย์เนี่ยเริ่มจากรถราชการบางคนว่าโอ้ต้องอย่างนั้นไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเราลดรถที่เป็นรถจากการสันดาปไปเนี่ยปัญหามันจะคลี่คลายไปได้ระดับหนึ่ง รถที่เป็นรถขนส่งมวลชนต่างๆก็ควรจะเป็นรถ EV เพื่อที่ให้การลด ในการที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป นะครับขณะเดียวกันนะครับที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าการพยากรณ์ความแม่นยำที่ผมว่าเป็นฤดูฝุ่น ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับถ้ายังไม่ทราบว่าวันนี้เป็นยังไงเนี่ยท่านก็ไม่มีการเตรียมตัว ผมเรียนว่าการแก้ปัญหาเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่เราสามารถลดทอนปัญหาที่เกิดกับพี่น้องประชาชนได้คือลดปัญหาอันตรายเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าห้ามอากาศกดมาจากจีนนะไม่ได้แต่เราต้องมีการพยากรณ์ที่แม่นยำแล้วก็เข้าไปแก้ที่ถูกจุดแล้วมีการรายงานพี่น้องประชาชนทำให้เขาได้การเตรียมตัวในการที่จะใช้ในการหน้ากากในการป้องกันนะครับการเผาในที่โล่ง จังหวัดปริมณฑลกทมต้องคุยจังหวัดปริมณฑลไม่ใช่เฉพาะกทมนะครับภาคเหนือบ้านผมจังหวัดเชียงใหม่ปัญหาก็เหมือนกันเพราะนั้นอยู่ที่การเผาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่าการแก้ปัญหา PM 2.5 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเร่งดำเนินการ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องกฎหมายวันนี้เรามีกฎหมายอากาศสะอาดละ อยู่ในสภาละก็ต้องร่วมกันในการดำเนินการเพราะฉะนั้นพรรคโอกาสใหม่ทำได้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับโอกาสใหม่ด้วยนะครับ โอกาสใหม่ 44 มีเสียงกองเชียร์ไหมครับ ขอเวลาครับ เชิญท่านจตุพรครับ
ครับผมจตุพร บุรุษพัฒน์ครับหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่เบอร์ 44 ครับขอโอกาสครับในการทำงาน โอกาสใหม่เพื่อคนไทยทุกคนนะครับ มีเราไม่มีมืดนะครับมีความสว่าง มีความสะดวกสบายนะครับมีความสะอาด มีความสงบ นะครับเราใช้การบริหารนำการเมือง เพราะฉะนั้นการทำงานของเราพร้อมในการทำงาน เลือกโอกาสใหม่ ท่านเลือกคนทำงานได้เลย เราพร้อมตั้งแต่เมื่อวานในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนว่า พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับช่วยกันครับเพื่อให้ประเทศของเรา มีเราไม่มีมืดในการทำงานนะครับผมย้ำอยู่เสมอนะครับการทำงานของโอกาสใหม่คือการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เราไม่มีการปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มีความว่าสงเคราะห์ต้องเป็นสิทธิที่เราต้องดูแลพี่น้องประชาชนเรื่องสวัสดิการ นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นพื้นฐานทั้งหมด วันนี้ครับให้โอกาสเราครับโอกาสใหม่เพื่อคนไทยทุกคนเบอร์ 44 ครับ จตุพรครับ
โอกาสใหม่ 44 นะครับ ขอบพระคุณท่านปลัดนะครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน